และนี่คือปืนลูกซองชานมไข่มุกที่มาพร้อมกับปลาหมึกทะเลอันดามัน นั่นก็คือปืนลูกซอง Legendary BY สิบห้า โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับคลังแสงนี้เนี่ยก็คือคลังแสง Boba Blaster ซึ่งปืนระดับ Legendary ในครั้งนี้เนี่ยก็คือปืนลูกซอง BY สิบห้า ที่มาในธีมของชานมไข่มุก แล้วก็มีน้องหมึกติดอยู่ที่ปืนด้วยมันมันเข้ากันจริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วเวลาเราสังหารศัตรูได้เนี่ยปืนนี้ก็จะเอาหนวดปลาหมึกออกมาจับตัวศัตรูไป ถ้าใครชอบชานมไข่มุกหรือว่าปลาหมึกเนี่ยโอเค ปืนนี้ตอบโจทย์เอาไปเลย ซึ่งปืนลูกซองนี้ระยะใกล้ก็โหดระยะกลางก็ดีดูดิเวลาซูมยิงเนี่ยแม่นเหลือเกินสำหรับใครที่อยากจะ one shot one kill นี้ก็เอาไปใช้ได้เลยและยิ่งถ้าเกิดเป็น skin น้องปลาหมึกชานมไข่มุกนี้โอ้ยศัตรูเห็นก็ต้องงงกันหมดมันคืออะไรกันวะเนี่ยตัวละครก็เท่ใช่ย่อยนะค่อนข้างจะออกแนวธีมทหารอย่างที่ใครหลายคนชื่นชอบแต่เป็นธีมทหารที่อยู่บนสนามเพนบอลซึ่งก็มีความเท่แบบคลาสสิกอยู่ในตัวเหมือนกันถ้าเกิดใครชอบเนี่ยสามารถไปหาได้ในคลังแสงโบบาบลัสเตอร์ได้เลยกับปืนลูกซอง BY สิบห้า ขุมพลังชานมไข่มุกพร้อมหมึกอันดามันมาในปืนถ้าเกิดใครชอบปืนที่เป็นธีมซีฟู้ดแบบนี้เนี่ยเอาไปเก็บไว้ในคลังแสงกันได้เลยนะอ่ะไปลุยกันเลย